กำลังไปเบียกไปงานไปเก็บกาแฟพี่น้องอาบแดดกันอยู่พี่น้องเลยชาวบ้านขจ้ากำลังไปเบียกไปงานนะพี่น้องบุคคลยุบ้าทน,นะอากาศยามเศร้าๆนะ,ก,ะนกำลังเชือมูบออแม่เผาเป็นกำลังเชือมูมูเป็นหานามโอ้หมนะูใใเป็นลายพี่น้องสิบปลายโตๆคนน่ะมีไก่คนอนี้คีสิวิตีชาวบ้านทางนี้กุหลาบออือ พนาเป็นไข่พ <Darwin> uh, ี่น้องไ่ได้ไปใส่ปลาามายูนยาค่ะยาแฉกยาอาเลยพี่ยอมคบักลก่าก่เพี่นี่าหัวควายกระจ้างนี้หลายติติดน้องัวควายกระจ้าเนะอเข้าไปขางในตึ้นกระจ้างยังีหัวควายกระจ้า บาาโอ้ดาวสาวกำลังเกลือมูพี่น้องเจอกับขี้ห้ามได้พี่น้องยมาพี่ห้ามได้พี่น้องเกลือมูกับขี้ห้ามแซบลายได้มีมูจักโตนัน้องอมีโอเอ็มตะมูอยู่นี่นะพี่น้อยโอ้ขักร้ายวิธีชีวิตสาวบาททางนี้เนาะพี่น้องไปรเรีนบ่หรือว่าให้แม่ เียงมอากราบทักทายสบายดีและก็ับสวัสด,ดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเอซีบอลลิตเบิร์ตถุกฐานนะพี่น้องที่เข้ามาติดตามนะครับชมเนาะบ่ว่าภายในเลยต่างประเทศพี่น้องก็ยินดีตอนฮับเข้าสู่สองยูทูบบอลลิตเด็กด้ยพี่น้อเยเนาะเส้นเก่าเส้นเคยตอนนี้บอลลิอยู่ที่มูบ้าน ลึกลับแห่งหนึ่งพี่น <an> <an> <life> ้องตอนนี้ชาวบ้านเจ้ากําลังไปเแียกไปงานเนาะพี่น้องบรรยากาศยามเศร้าๆพี่น้องเนอ้ยเนาะบรรยากาศดีไลายทางนี้นะไปเบิ่งไปชมเนาะนี่ครับพี่น้องเห็นบ่บรรยากาศยามเศร้าเนาะอยู่หมู่บ้านสนุบดลังคาเขื่อนมีอยู่สิบสองลังคาเขื่อนได้พี่น้องเนาะทางนี้นะอ่าพระเมรุส้นกำลังไปเวียกไปงานพี่น้องเลยเนาะเห็นปะงูควายเจ้าวกำลังอยู่นี่นะแล้กับเพ กำลังไปเบียบไปงานไปเก็บกับพี่พี่น้องเนาะ้นาบกำลังสิไปเก็บกับพี่กำลังอาบแดดกันอยู่พี่น้องเลยโดนแดดาต้งท้องจ่อเลี้ยงหูเลี้ยงควายได้เท่านี้นะขากไก่ไก่ไตบัวโอคายในนาโอเบียวนนาเลี้ยวไตบัวไก่โอ้โหเขาเขาบวมอะเฮ้ยบวมเลยอยู่กระจ้าโอคุนละยากจังเฮ้ย นาวะเจอนุติไลไรอยู่เบลอจ้านาวะเต็กเงินนาวะนาวอะมาเจ็ดชั้นอยู่เซาวบ้าดข้าเจ้ากำลังไปเวียบไปงานนะพี่น้องบุคคลอยู่บ้านเนาะควายมัวข้าเจ้าไล่ได้พี่น้องทางนี้เนาะนานที่พี่น้องบริษัทได้อัปเดตหมู่บ้าดแค่นี้เนาะวันนี้จะมาอัปเดตให้พี่น้องเทุกคนรู้สึก ครั้งพี่น้องเอ,งเอง้ะเนาะมีอเ็นบ่งือควายขาเจ้าได้ซาบ้านลายอีดีพี่น้องขเจ้าปล่อยเลยได้ควายช่วงนี้เนาะขันข้าเจ้าปล่อยเลยพี่น้องงือควายเนาะนี่พี่น้องซาบ้านข้าเจ้าไปเก็บกาแฟได้พี่น้อง,องมือมือควายข้าเจ้านี่ไล่ติบพี่น้องทางนี้เนาะ พ่อแม่ประช้นแถวนี้บ่กค่อยเห็นเขาเจ้าออกจากบ้านนะพี่น้องมีเตะแต่ฟุ่นเนาะเขาเจ้าหว่วมตัวกันบ่จักบ่านขเจ้าสิไปเก็บกับพี่เนาะพี่น้องบ่รีบเดทามเขาเจ้าไว้เนาะเงินสารบ้านซองพ่อแม่ประช้นทางนี้ก็มีซองลังคาเหอนนะพี่น้องแมนเลยนะซองลังคาเหอนมูเขาเจ้าไล่เจอพี่น้องเลยเห็นบ่มีมูได้ขเขยจเลี้ยงมูเนาะเขาเจ้าอ้อมหัวหัวบานเลยพี่น้อง นี่เกือนสองสามหลังนี่เนี่มีคนอยู่นะพี่น้องเขามีคนอยู่เนาะแต่ขา้าวตุ้งก็ไก่เด้อพี่น้องบรรยากาศยามเศร้าเนาะวางครอบครัวเขเจ้าไปเวียกไปงานแล้ยดิชุนแม่เทาเพิ่นอยู่อยู่ไปถามเพิ่นเจะมาเนาะยยาอิ่มแล้วเอากรเพราเตาอิ่มแล้วเอากรเพราเตาอิ่มแล้วเอากเพรเาสอง เลบอนโตอัดรอหงะรอห์กันปากเงารอเอ้ยขัดนิ้วนะกันหายเลยเออกำลังเกลียมูบอ่ะโอ้แม่เท่าเป็นกำลังเกลียมูมูขいいึ oh s, s. <S mm ้นงามม้ำต yeah. ัดอยู่ยานนะกอนอกน้าตัดอยู่อือโอ้บริษัทมาขายบอก่าบอกเนาะอ่าอันนี้ภาษาลาวภาษาฮาวเอินว่าอุกเนาะพี่น้องภาษาาลาวเอินม่อสี่ตัวนะมูคันตัวหน่อยนะ นักโอ๊กไม่เนาะโอ้หมูเป็นลายพี่รีพี่นาะสิบปายกระตขนามีไก่นาาวิธีชีวิตชาวบ้านทางนี้น้องสิปายใส่อตามกระลาดูยะกละาเองโอ้อีอื่โอ้นาเป็นไข้พี่น้องวัได้ไปใส่มาั้ยาไม่ยูนยาค่ะยายาอืเตพียมคิดว่กผลเลยบอกกระเ็ดนี่ยน้องบ่มีจ้า ลูกหน,น,นึ่งยาลูเะ้เยอะเงินในคำนีับเอร์เนี่วอรอย่าเลาเอาวากีเฟงจีดูนจิงจอ้องกินข้าวกินน้ำแล้วจ้องม่จ้องมจ้องห้ย <Okay. S 1> อยเนาะเจมมเนาะแกิโ <ay. S 1> ออยนะ่ <oy. S 1> างบทันทกินข้าวกินน้ำพอน้องเพื่นเพียดนหาร บอกบกันอะไรมัเพจนี่่ออันนี้ก็เลยกะเพจใจองเห็นบอกบริคอซึเพิ่นนเพิ่นว่าบาบ้าคอก้อนไม่ตาจ้ะอย่าอายุอายุอดีตเจบลลบูด่อายอบ่เลียมันนะก้นนี่กันนี่นะกันเสีนกันเสีอักเนะก็ก้นอย่เนาะโอ้หมูเนพี่อน อาหารหมูแสบขนาดเขาเนี่ยไนปะใหญ่เกินไปใหญ่ายยกเพิ่นอยู่นี่ได้พี่น้องน,นานเลยนะเนาะยายเพิ่นพักอาศัยอ <ไป S 2> ยู่อยู่บ้านนี่นะพี่น้องน,นี่เกินเนาะเพิ่นนอนอยู่นี่นะพี่น้องเลี้ยงหมูเพิ่นเนาะ ดังมือดังไจดังไฟตุ่มอยู่นี่นะพี่น้องมาชีพขจายนกนางนวบานนี่นะพี่น้องบานดักเศร้าเหนือสางสายแฝงตะปื้อน้อพี่น้องผูกําลังหมาแต่บานไม่ทอดก็ผูกําลังหมาแต่บานเกลือมู่อยู่นี่นะพี่น้องเอ้ยเนาะเขามาเกลือมู่อยู่บานเกาบาน ครอบครัวที่บ่ได้นอนเนาะนี่คือเกลือนหลังนี้กำลังเกลือมู่อยู่พี่น้องเลยอ่าไปเบิ่งเนาะไปเบิ่งพี่น้องกำลังเกลือมู่พ่น้องโอ้น้องสาวกำลังเกลือมู่พี่น้องเลยคนโอ๊กเอ็มนี่เหรอบาบา้โอ้น้องสาวกำลังเกลือมู่พี่น้องเกือกับ พี่ห้ามได้พี่น้องเลยมันแะไรครับพี่สออเออนางสาวเฟิน,น,นออสิไปเก็เบกับพี่เนาะเอ่อใส่แม่จะดิไป่เนรียญบ่เหรียญกระลักกระลักเออรั่วมะเบอร์ซิงเบอร์ซิงเออรั่วมะโอ้แม่เพิ่นอย่างบ่ทันมากพี่น้องเลยน,นี่อันนี้อาหารหมูเนาะ อผีห้่มได้ผีน้องเกลือหมูกับผีห้่มแซ่บลายได้มีหมูจักตูนเนาะมีอกอีกได้บัวห้าหกตัวเดี๋ยวสินับพี่น้องโอ้อาหารหมูคอนแซ่บดตอันนี้เอามาจากบา้านป่นกันเลยตีน้องป่นเลยบ่เออน้องน้องตัดคนมาพี่น้องเอ้ยอ่อคนมาแต่บ้านน้องมาเกลือหมูอยู่นี่นะพี่น้องเออ โอ้ขักรรไกวิธีชีวิตชาวบา้านทางนี้เนาะพี่น้องเขามาเก็บกา,าแฟขาวเจ้าเลี้ยงมูอยู่นี่เกลือมูนําเลยเนาะอันนี้ลูกมูคนใดกำลังน้อยๆพี่น้องเอลยเนาะลุงมูขาเจ้าเกลือ,อไว้ตอนแรกเนาะสองข่าพี่น้องใ <c oughs> ส่เกลือจะเดบ้ปัาบ่าไหมแบกจ้ะ โอ้ไปกับรถสิ่งอาหารหมูแสบเดีพี่น้องหมูกินแบบนี้นอิ่มเลยเนาะยิ่มกลอ้องเขาโอกบานเนาหะหมูนี่เขาเฮ็ดหัวนี่หอบอ่านไลยได้พี่น้องเมื่อหาหมูออกไปกินทางอื่นเนาะแบบว่าไปกินส่วนมันขาเจ้าในนะพี่น้องเพราะว่าข้าเจ้าจะยิงเนาะสาบานทางนี้นะขาเจ้าบ๊บนได้พี่น้องเป็ียนสัตว์เลี้ยงเขาในหัวในส่วนขาเจ้าขาเจ้ายิงเลยได้ บนเรือเนาะกระเจาเลยเห็ดทั่วแบบนี้นะพี่น้องดัดเอาไว้เนาะกลัวว่าใหา้อ่ามันออกไปทางอื่นนะพี่น้องเอออาหารนี่มีเตี๋ยวแซ่บโดนได้อาหารหมูนี่เ <c oughs> อน้องเพิ่นเคลื่อนกองพี่น้องเลยพวกดาวเราไม่ได้ดาวเกีย <c oughs> นี่หมูเพิ่นพี่น้องเลย มีสวนลังบานพี่เจ้าเนาะจ้าปลูกกล้วยพี่น้องเอ้ยปลูกกล้วยปลูกอ้อยเนาะปลูกกระเพี้ยปลูกกล้วยปลูกอ้อยปลูกกระเพี้พี่น้องมันต้นนักบัญจีเติมมุขนอนน่ะก้อนอาหารนี่มันแบ่งส <pl ains> องส <s uss UC S> ่วนพี่น้องอันนี้นี่ให้อาหารโตแม่เพี่น้องให้แม่เพื่อและส่วนอันนี้น่ะอาหารให้ลูกเพี่น้อง เลี้ยงลูกกับที่ห้ำคือกันบ่อ๋อกับที่ห้มคือกันพี่น้องนี่เลยเนาะที่ชีวิตชาวบ้านทางนี้พี่น้องอ่าผักเห็ดกเกษตรหรือว่าเกษตรกรรมเนาะปลูกพังเลี้ยงสัตว์พี่น้องอ่าเกษตรเศรษฐกิจเกษตรพอเพียงใดพี่น้องหมู่บ้บานท,ทางนี้นะถึงว่าขครจะอยู่แบบเงียบๆแบบเรียบง่ายพี่น้องเนาะ ใส่ชีวิตแบบดั้งเดิมแต่ข้าเจ้ามีเซฟพอบีอยางมีเงินมีคำใส่อยู่พี่น้องทางนี้นะน้องๆเลยว่าพ่อแม่ข้าเจ้าเนาะเขาเจ้ามีส่วนพี่น้องมีส่วนกับพี่ตวนมันต้นเนาะนี่กับพี่ข้าเจ้าลายได้พี่น้องทางทางบ้านนี้เนาะอ,อาหารเสแใดอาหารลูกมันนี่ Nong, anh nhũ chắc bị rồi, <laughs> nong. Chắc bị rồi. À, bởi vì anh khai tự nhiên mà Nong, sư nhận đi. Hả? Sư, sư có hiền là sư nào đấy? Sư tốt bộ, bọn em Linh vẫn sư tốt, sư có hiền bèo đầy. Tới bây giờ hiền mà. Hả? นี่พี่น้องเห็นกำลังจะเกลือบูแลนะ้วเนาะต้องได้ตักแบ่งกันอีได้อันนี้ให้ให้ลูกบ่ให้ลูกมู่บ่หรือว่าให้แม่ฮันี่พี่น้องเห็นบ่เอามาจอยมาจอยก้อนหรอ่ะ เอ็น่าโออิมเนาะเอ็น่ากิแมนโออิมไหมโอ้อันนี้หมูเพิ่นพี่น้องอันนี้หมูเพิ่นได้กำลังเกือหมูเนาะเอน็เอน่าเอ็น่าเขาโออิมหมดเนาะใต้ดูงโออิมหมูเพิ่นประมาณหาหกโตโพี่น้นองหมือหนเพิ่นเนาะใส่ชีวิตมีเรียมง่ายไล่พี่น้องเนาะเก็บกิ๊ดคอเปียงเท่านี้เจาะเลี้ยงมู เลี้ยงควายเนาะบักควายกับเจ้าหน่อพี่น้องอ่ามูคนกินเป็นทเสพเฮงรับมังโง่ไม่จ้าเราปะคันนะอ้อันนี้เขาเลี้ยงเมงกระสูดพี่น้องเลี้ยงเมงกระสูดนะเนาะเห็นบ่ สูตรเลพี่น้องเจ้าเรียงเนาะใส่ถอนไม้แบบนี้นะพี่น้องหอดหยานมันกับเจ้าจะพอกเนาะมันมีหนำมันหรือว่ากีซอนของมันทางในนี่โคตรเจือเลยนะพี่น้องเลยข้าเจ้าเรียงเนาะทางนี้นะทุกครอบครัวได้พี่น้องข้าเจ้าเรียงแมงกระสูดนี่เนาะหมูนี่กินหยาดกันพี่น้องเลยนี่เขาเห็ดพวพวอเพื่อนเนาะหัวไข่ข้าวเจ้าทางนี้หลายเติบติพี่น้อง อยู่ควายเจ้าเนาะข้าไปทางในพุ่นน่ะเจ้าเห็นยังนี่่เจ้าทางนี้พ่อแม่กัเจ้ากเพื่อหมูคือกันีนงเข้าไปทางไหนเนาว่าเจ้าเห็นยังาก็ได้

เอาเนเนเห็นยังกินอันนี้มาโมเพิ่นนะบากินเบิาเพิ่นพี่น้องมปาเนาะส้มโอนะเบิ่งมันส้มบ่ามายตอมางจละ จอกสายจอ่ะหมักหม้อพี่น้องเลยไม่รู้อีกคนเราดีหมอจงอ่ะหมอจงอะไรเรอ่ะ เขากำลังกินข้าวพ่น้องสง่ามคาละแงมาอนานาขลาดักบหลกเม่หนึ่อพี่น้องลองกินเนาะเหลักเจ๊แม่ผ่ามนามุดกินองขับ่างจอดนาเช่เลยจอดเนี่ยนเออจิจท์งาดกจนจอะะเม่เท่าเพื่อนกำลังกินเขา ลุยแปะจ้ะเดี๋เฮ้ยเลิกกันถึงอันสกัดอันสกัดต้นผักกาดเนาะต่อยเลลีตาได้นน้ของดีเป็นยังบะต้มกินเหรอเชี่ยมชายพนาองโอ้เชี่ยบชายคุณของดีนะนู่บะต้มกินนะพี่น้องเห็นบหมนของดีนู่ะมากกินอันนี้เนาะเห็นว่านู่นดโอ้มากินผักเนาะบ่มากินซีน ใหญ่พนมุม,มัากกินซีนิซีมกระตักมาไหนนี่และพี่น้องเหินสารบ้านซองกระจานอกทางนี้